มาแล้วคืนนี้หนักเกินครึ่งประเทศพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องพยากรณ์อากาศและพายุ ในช่วงเย็น ของวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกันยายนโดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักจนถึงหนักมากประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ ตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี ราชบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรี จันทบุรี ตราดกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยาชัยภูมิขอนแก่นหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธร อำนาจเจริญอุบลราชธานีสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังฝนตกหนักในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ